สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อย่างที่เห็นไปสวนสตรอเบอรี่นะจ๊ะวันนี้เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าคือชุดไม่พร้อมเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเก็บแต่ก็คือขับรถผ่านก็เลยเออแวะมานิดนึงนะคะ ก็คือไม่มีใครเลยมีเราแค่สองคนนะ เมื่อกี้ชิมดูแล้วมันก็มีแบบหวานจะจัดแล้วก็ยังไม่สุกก็มีนะคะ ก็คือแบบมันเริ่มที่แบบสุกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า เราจะเก็บได้แค่ไหน แต่ที่สำคัญก็คือเราต้องรีบเก็บแล้วล่ะเพราะว่าแดดคือแบบหนักมากแล้วก็แรงมาก เดี๋ยวมาชิมอันนี้ก่อนนะ เมื่อกี้ชิมไปแล้วสองจ้ะหวานแล้วก็ไม่หวานก็มี อืมอืมอันนี้คือฉ่ำอืมอันนี้หวานมากไปเดี๋ยวตามมาดูจ้ะเดี๋ยวตามมาดู อย่างเช่นว่าแบบเนี้ย ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยอ่าถ้าเราเก็บไปเนี่ย เราต้องเปิดอย่างนี้ ใช้มืออย่างเงี้ย แล้วก็เปิดอย่างนี้ นี่ก็จะเห็นลูกมันแบบเนี้ยดู ดีงาม ดีงาม ถ้าเราดูตรงไม่สุกก็จะตรงนี้นะแต่ว่าไอ้แบบนี้เราก็เก็บได้เพราะว่าถ้าเราเอาไปไว้ที่บ้านอย่างเงี้ยวันสองวันอย่างเงี้ยมันก็จะสุกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราแบบเก็บแบบลูกแบบสุกๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเราต้องรีบกินไงเดี๋ยวมันจะเละ เออนี่นะ ดูค่ะนะ นี่โอ้ยแดง เหมือนไม่ใช่ของจริงเลยเหรอ <laughs> เหมือนของปลอม แอดมินบอกเหมือนของปลอม โอ้โหดูฝั่งนี้สิ ดูฝั่งนี้สิ โอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะโอ้ยดีงาม ดึงไปเลยจ้าเนี่ยมันของปลอม ดู อืม แล้วก็เยอะมากๆด้วย ดูเนี่ยเนาะอ่ะรีบเก็บจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนท้ายว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนนะ ดู ไอ้ที่ไอ้ที่กำลังสุกก็เยอะมากๆเลย ที่กำลังสุกก็เยอะ นี่ อืม สวยงามจ้าโอ้ดู ดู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  อือหือ ไม่ธรรมดา ดู ความที่แบบน่ารัก อู้อืมอืมโอ้ คือแบบ โอ้ แดดจ้า <gasps> แต่ละลูก เหมือนของปลอมเลยอะสีอะโอ้ยดูสิ ดูสิโอ้แดง แดง อืมวัววังวัววังอืมสุกก็เยอะ ดิบก็เยอะ แบบนี้เก็บเพลิน กินเสร็จแล้วค่อยเก็บก็ได้ เปิดผ้าอบเปิดผ้าอบโอ้โห เต็มทุกที่จริงๆ เพราะว่าตอนเช้านี่ขนาดตอนเช้าเขามาเก็บนะเก็บแล้วก็ขาย ข้างในเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนี่ เขาขาย แล้วก็แบบตอนนี้เปิดให้คนเข้ามาเก็บ แต่คืออันนี้เป็นพันธุ์ มาละมิง มาละมิง ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวพาเข้าไปดูอีกทีนึงมันจะมีสายพันธุ์ที่แบบว่าโอ้สายพันธุ์นี้เออเปิดให้เก็บนะนะอะไรประมาณเนี้ย อืม มันก็สุกไม่พร้อมกันนะเนาะ พื้นที่เดียวกันสุกไม่พร้อมกันนะ บางทีเขาก็แบบว่าอ๋อสายพันธุ์นี้ก็รอให้มันสุกอีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็ไม่ให้คน มาเก็บ พอเขาแบบมันสุกอะไรเงี้ยเขาก็จะ ลงเฟซอะไรเงี้ยเออให้คนมาเก็บได้อะไรเงี้ยอันนี้คือที่เราเก็บนี่บีลืมเอาภาชนะมาไงทุกคนถังหรือไม่กล่องถ้าไม่ของเราอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าเราไม่มีอย่างเงี้ยเราต้องจ่ายเนี่ยเพิ่มหนึ่งหนึ่งยูโรนั่นแหละมั้งหนึ่งหรือสองยูโรนั่นแหละอืม แล้วก็ค่าเก็บเนี่ยห้ายูโรหรือว่าหกยูโรนั่นแหละราคามันขึ้นอืม น่าจะหกยูโรต่อกิโล หกยูโรคูณสี่สิบนะโดยประมาณก็จะได้เป็นเงินไทยต่อกิโล นี่อู้ดูสิ อืม อันนี้เก็บตามอย่างเงี้ยก็คือสามารถที่จะชิมได้เลยนะทุกคนคือ เขาเขาเขาไม่นิยมล้างนะคะ แต่ถ้าใครจะเก็บไปแล้วก็ไปล้างอย่างงี้ก็ได้ก็คือ บีเคยถามเขาช่วงที่แบบ ออกดอกอ่ะเขาจะฉีดแบบเออยาสำหรับที่แบบว่าไม่ให้มดแมลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมากินแต่ถ้าขึ้นลูกแล้วเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ฉีดเลย นะคะตามที่ถามเขามานะ นี่ อู้ยังไม่สุก นี่อู้ยอันนี้ฉ่ำมากเลยดูฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำเวอร์ โอ้ยดูลูกนี่ ลูกเน่าก็มีลูกยังไม่สุกก็มีลูกฉ่ำก็เยอะดู นั่งกินเขาให้นั่งเก็บไม่ใช่เหรอ นั่งกินเฉยเหรอ อู้ฉ่ำ อืม อืม โอ้โหดูแต่ละลูก โอ้ ไม่รู้จะเก็บลูกไหนเอาจริง เยอะ อย่างนี้ก็น่าจะโอเคเนี่ย ถ้าใครเอาไปตำอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ กุ้งสดอะไรอย่างเงี้ยสตรอเบอรี่กุ้งสดสตรอเบอรี่กุ้งสดต้องเข้าแล้ว มา อู้ อ่ะ วางจ้ะ วางจ้ะวางจ้ะ โอ้โหดู โอ้โหดู โอ้โห สวยงามจ้ะสวยงามอืม โอ้ แดงฉ่ำเบอร์ แดงฉ่ำเบอร์ โอ้โหดูฉ่ำไม่ฉ่ำ สุกมากเลยเนี่ยโอ้ถ้าจะหวานนะ อืม หวานเกินเอาจริง หวานเกิน อืม โอ้โหดู ดูกลุ่มเลยจ้ะดู วัววัง วัววัง อู้ อืม อันนี้ไม่น่าจะโอดู อันนี้ก็กินฝั่งนี้ก็พอ อืมอันนี้ดีนี่นี่นี่ นี่ อืม โอ้ดีเจอละเจอละดูดูโอ้โห เกินเบอร์ อู้ เลือกเอาลูกใหญ่ๆ เอ้ยนี่อู้ วาง เออดูดูดู อู้อันนี้ช่ำช่ำเราจะไม่รอ อืม อืม หวาน หวานมาก มาต่ออู้ โอ้ตอนนี้ร้อนมากเลยทุกคนร้อนร้อน วันนี้น่าจะสักประมาณยี่สิบเก้าไป ยี่สิบเก้าองศาหลายคนบอกยี่สิบเก้าไม่ร้อนเลยร้อนค่ะ เชื่อเถอะว่าร้อนจริงๆ อยู่ใกล้แดดนะขั้วโลกเหนือเนี่ยโอ้ย อ้าวโอ้โหอันนี้เละได้ไหมเนี่ย อืมมันคงจะฉ่ำเกิน อืมไม่ได้ เกือบเน่า โอ้เต่าอันเนี้ยดูเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยสองนะ ช้ำ โอ้โห ร้อนเปล่า มีลม อืม วางเลยค่ะโอ้ อืมดู โอ้โหตรงนี้เพียบเดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างใน โอ้เดี๋ยว เปิดมามันก็จะเยอะเกินดู ดูค่ะ ถือกล้องแล้วก็ถ่ายมันก็จะลำบากนิดนึง นี่ อันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ นี่ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ละ นี่โอเค อืม ได้อยู่นะ โอ้โห ฝั่งนี้ลูกเบลอเลย อุ้ยข้างในเนี่ยฝั่งเนี้ยลูกเบลอเลย ดู อะไรล่ะ โอ้โห เดี๋ยว โอ้แต่ลูกนี่สุกจัดอะสุกจัดอะ เหมือนของปลอมเลยอะ เนาะ ของปลอม อืม โอ้ โอ้สวยงาม สวยมาก ล่าสุด โอ้สตรอเบอรี่โดน นี่ เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึงก็จะออกแล้วทุกคน แค่นี้แหละวันเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ ก็คือกินต่อครั้งว่าเถอะ กินประมาณแบบเออ วันสองวันอะไรเงี้ยเออแล้วค่อยมาเก็บใหม่ แต่เขาก็มีขายอย่างที่บอกไปเดี๋ยวจะพาไปดู แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ วาง ฮู้ โอเคแล้วมะ น่าจะพอแล้วเนาะ กินอิ่มยัง ถ้ากินยังไม่อิ่มก็กินต่อ เอ้ย เดี๋ยวอันเนี้ย โอ้โห ดูลูกเบลอเลย สุกยังเนี่ยใกล้ละ เดี๋ยว คือเก็บ เก็บเยอะแค่ไหนก็จ่ายเยอะแค่นั้นน่ะเอาสิ ถังนึงก็ประมาณ ตอนนี้เขา เอ่อ เมื่อเช้าเขาลงใน Facebook อะ กล่องหนึ่งอะสามสิบแปดยูโร เมื่อก่อนมันสี่สิบไง ตอนนี้เขาลดราคา มันอาจจะแบบว่าเริ่มที่จะแบบหมด season แล้วไง เออ นี่ เดี๋ยวก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนไปเดี๋ยวไปชั่งดูว่า เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูข้างในว่าเขาขายอะไรมั่ง อ่าเดี๋ยวมาดูกันจ้าว่าที่นี่เขาขายอะไรบ้างก็จะมี herne อันนี้ก็คือถั่วถั่วหวาน แล้วก็จะมีเอ่ออันนี้คือ peruna ก็มันฝรั่งนี่เนาะแล้วก็มีขายพวกพงพวกผักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือที่เขาขายอันนี้คือ Marjaviina eikö se sama lajike อยู่ อันนี้ก็คือที่เราไปเก็บไปเมื่อกี้ แต่ถ้าเขาขายแบบนี้ก็ประมาณเนี่ยสิบสี่ยูโรห้าสิบก็ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันแล้วนี้ polkka Parasta mun mielestä polkka <laughs> อันเนี้ยคือแบบหวานสุดเท่าที่พี่แบบชิมมาอะไรเงี้ย ปาล์มอยากชิมไหมล่ะ แล้วก็มาลามีนะ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ rumba rumba นี้ก็อร่อย แล้วก็จะมีพวก vadelma ก็คือราสเบอร์รี่นะนะ เออโอเค เดี๋ยวเราไปละ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ลืมบอกไปในดูขอดูอีกทีนึง เมื่อกี้เราจ่ายไป สิบสอง ยูโร ก็ สิบสอง ยูโรคูณ สี่สิบ เท่าไหร่สิบยูโรคูณสิบก็สี่ร้อย สี่ร้อยนิดๆอะเออ แต่ก็ประมาณเนี้ยคือแบบเออเยอะเหมือนกัน ไปกลับบ้านดีกว่า